สวัสดีจ้าพี่น้องปองไปบดสุคู่สุคนสวัสดีจ้ามาจ้ามื้อนี้มากินทุเรียนนำยายน้อย มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปซื้อเพิ่นแล้วเพิ่นอันนั้นมาให้แล้วเราก็มาแกะเองเนาะค่ะเนาะ แกะจังไดล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งซอยยายน้อย ยายน้อยแกะก่อนเด้อ ว้าว กินของแพงเด้อค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ นึกยากค่ะ อืม ทำงานมาเหนื่อยก็กินได้เนาะพี่น้องเนาะ ประหยัดหลาย อืม <coughs> กรอบนอกนุ่มในเลยค่ะพี่น้องค่ะ เราก็จะมาแกะกันแบบนี้เลยจ้ะ อ้ยยะ มาเด้อค่ะพี่น้องเลย มากินน้ำยาน้อยแซ่บๆ อืมออกบุบดพี่น้อง เฮ็ดเวียกทำงานทำการเมื่อยเนาะพี่น้องเนาะกินได้เนาะ ประหยัดไหลก็บ่ไหวเด้ หากำไรชีวิตให้ตัวเองเด้ อุ้ยหูใหญ่ขนาดพี่น้อง พูดนะ อื้อหือเบิ่ง เทียบกับกำปั้นใหญ่น้อยใหญ่ขนาดเลย มาแซ่บๆน้ำกันเลยค่ะพี่น้องค่ะ อือ อาดมาเบิ่งซอย โอ้ได้หลายอยู่ได้พี่น้องเลย ได้หลายอยู่ค่ะ นี่ค่ะ อือหือ มามาพี่น้องเอ้ยมาแซ่บๆน้ำยาน้อยจ้ะ สีเพิ่นคือบ่ค่อยงามสีคือเป็นซีดๆ อืม มื้อนี้หันหยุดค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลย ไปตลาดสดมาจ้ะ อืม กรอบนอกนุ่มใน อืม อืม เอฟ ซี คอมคอมเมนต์ถามยายน้อยว่า ยายน้อยหายไปไสยายน้อยคือบ่ลงคลิปเพิ่นว่า ปกติเพิ่นจะเห็นลงยายน้อยลงคลิปบ่อย พักหลังมายายน้อยลงคลิปมัน ไม่ได้ลงบ่อยจ้ะ ยายน้อยลงอาทิตย์ละครั้ง ยายน้อยบ่มีเวลาจ้ะพี่น้องค่ะ ขายของเมื่อยเมื่อย วันนี้ยายน้อยหยุด ยายน้อยแกะกระดาษทิชชู่ก่อนเด้อ อืมแกะจังไดล่ะ แกะผิดทาง <laughs> แกะผิดทางเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มือก็ลื่นบาดนี้เอ้ายุงแหมยุงมันกัดยายน้อยแหม ยุงมันกัดยายน้อย ยายน้อยลืมแกะกระดาษทิชชู่ ยุงมันกัดยายน้อยยุงมันกัดโอ้โห ยุงมันเห็นขามันขาอ้วนๆมันเป็นตาแซ่บแท้มันว่ะ ให้รางวัลชีวิตกับตัวเองเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดเวียกเมื่อยหาเงินเมื่อย แต่ละมื้อแต่ละเว็นรถล้มรถตายพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้ของไปขาย พอเวลาไปขายก็ขายดีดี เป็นหยังก็เบิด ข้างห้องเขาเจ้าเสียงดังบึ้มบั่มบึ้มบั่ม จักเขาเจ้าเฮ็ดหยัง คลิปนี้ก็จะบ่มีอย่างมากมายเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมากินทุเรียนแซ่บๆจ้ะ อย่างใดก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคู่ทุกคน ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์มากดติดตาม มาคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ให้ยายน้อยเนาะค่ะเนาะ ยายน้อยก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อ คอมเมนต์กันดีๆเด้อ คอมเมนต์ในเชิงเชิงสู้สาวหัน ขอเด้อ อย่ามาคอมเมนต์ในเชิงสู้สาวเด้อค่ะเด้อ คอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์น่ารักน่ารักคอมเมนต์ที่มีสาระเนาะค่ะเนาะ คอมเมนต์ในเชิงสู้สาวบ่ได้ได้จะผิดกฎเพิ่น ผิดกฎเพิ่นอย่าจังน้อยบ่ได้เงิน เดี๋ยวจะเดี๋ยวยายน้อยบ่ได้เงินได้ ยายน้อยเฮ็ดอัน ยายน้อยให้อันสร้างรายได้ละหันเดี๋ยวมันสิบ่เดี๋ยวมันสิบ่ได้ได้ <laughs> คอมเมนต์ดีๆ คนเฮาบ่ต้องเว้าอย่างมากมาย ถ้าคนมันจะเข้าใจกันหันมองตาก็รู้ใจแล้วแม่นบ่ <laughs> อืม บ่ผิดหวังค่ะพี่น้องค่ะ ซื้อมาบ่แพงนะ ยายน้อยซื้อมาโลละร้อยสิบบาท โลละร้อยสิบบาทยายน้อยจังกล้าซื้อ ถ้าโลละแพงๆค่ะยายน้อยบ่ซื้อเด้อยายน้อยบ่กล้าซื้อเด้อ ถ้าโลละแพงๆค่ะจังได๋ก็อดเอาบ่กิน <laughs> แค่นี้เด้อจ้าพี่น้องจ๋า จังใดก็ขอขอบคุณขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคู่ทุกคน พี่น้อยพามาแซ่บๆจ้ะ แค่นี้นะคะสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่เนาะค่ะเนาะ แซ่บแซ่บค่ะหวานหวานมันมันอิ่มแล้วค่ะ เนาะ บ่เห็นว่าสิกินได้หลายปานใดสมยากค่ะ พอเวลาเห็นนั้นยากยากน้ำลายเหยยืดยืด พอมากินแล้วก็กินได้นิดเดียว <laughs> อิ่มแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ